Hello Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อ่าน้องแตง สวัสดีค่ะ <laughs> สิบนาทีสิบนาทีเดินไปขึ้นรถค่ะ สิบนาทีสิบนาที ขอสิบนาที เมื่อคืนไม่ได้เปิดพรีเมียร์ ขอเวลาสิบนาที <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก Hello everyone เจ๊หมวย เจ๊จ๋า เอ่ออ่าฮะ โอ เอฟ ดับเบิลยู Good morning my friend Good morning อืมไม้อันนี้สั่น ไม้อันนี้สั่น Good morning Good morning everyone On the way on the way to the bus to the bus station อ่า <laughs> มีโค มีโค <laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก <laughs> เดี๋ยวเจ๊หมวยบ่นอีกสิบนาที <laughs> อืมได้น่าจะได้สิบนาทีอยู่เจ๊ เพราะว่าเดินมีเวลา มีเวลาแค่นั้นจริงๆอ่าฮะ คืนนี้มีเรื่องเมาส์มอย อ่า ได้เลย ได้เลย <laughs> พี่ตาม พี่ตามจะมาไหม ถ้าพี่ตามมาได้เมาส์อีก <laughs> เรื่องเมาส์นี่ ยาวยาว <laughs> อ่าฮะ Thank you นะ Thank you โอ เอฟ ดับเบิลยู Wow King of Russia long time no see Thank you so much my friend Thank you so much Thank you Thank you my friend Good morning นะ Good morning everyone Just the way this way is uh, I think more than one month I never live stream นะฮะนี่ต้นไม้สวยต้นไม้ออกใบละ Green tree already green tree <laughs> อ่าฮะเฮียนี่ก็ต้นสนนี่บ้าน Sweet house always have flower อ่าฮะอ่าฮะโกโลกอยโกโลกอยโกโลกอย love you love you how are you how are you <laughs> กรกอยมา อ่า on the way to the to the go to the bus อือหืออาจารย์สวัสดีค่ะ เดินถึงไหนเดินประมาณสิบนาทีค่ะ แต่ถ้าเดินเร็วๆก็ไม่ถึงสิบนาที <laughs> เดินเร็วแล้วไม้มันจะสั่นไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาใช้ เอาไม้ธรรมดามาใช้ <laughs> ไม้กันสั่นมันก็หนักอ่ะ หิ้วนู่นหิ้วนี่เจ็บบ่า ก็เลยเอาไม้อันเล็ก ไม้อันเล็กมันจะมันจะสั่นนิดหน่อยถ้าเราเดินเร็ว เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์ไปโรงเรียนหรือยังคะ <coughs> โอ้ย วันนี้ทำงานไม่นานค่ะทำงานไม่นานประมาณ ประมาณสองทุ่มสามทุ่มเมืองไทยพี่ลินดาก็คงถึงบ้านแล้วล่ะ จะรีบกลับมาซักผ้า ก็คิดอยู่จะไลฟ์ตอนเช้าหรือจะไลฟ์ตอนเลิกงาน ตอนนี้อ่าถ้าไลฟ์ตอนเลิกงานมันก็ไม่มีอารมณ์แล้วค่ะ มันเราทำงาน เราทำงานเสร็จแล้วเราก็ เราก็หมดแรงแล้ว <laughs> มันก็ไม่มีอารมณ์แล้ว บางทีฝนตกอีก ช่วงนี้ฝนตกที่นี่ เนี่ยค่ะ I just was thinking I gonna live after work or I gonna live in the morning. I think oh okay maybe in the morning better. อุ้ยดอกอะไรสวย อุ้ย ดอกไม้ ดอกไม้ นี่ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ ชมนกชมไม้ไปด้วยน้องแตงขอบคุณมาก น้องแตง ขอบคุณมากค่ะ น้องแตง ดอกไม้ ดอกไม้ ชมนกชมไม้เนี่ยค่ะ ได้สักสิบนาที เดี๋ยวเราไปจบกันหน้าไปรษณีย์ อ่าฮะ ขอบคุณมาก thank you โกโกโลกอยโกโลกอย thank you so much นี่ค่ะ drop link นะ you can drop your link my friend เอาบ้านมาวางได้นะคะ ไม่เป็นไร วางได้เลย จะได้ไปหากัน โกโลกอยเขามีบ้านเยอะโกโลกอยโกโลกอย please support my friend <laughs> เวลาไปในไลฟ์เขาเขาชอบเขาชอบรอเออเขาชอบบอกว่า I love you I love you <laughs> อือเนี่ยค่ะ ต้นเฟิร์นต้นเฟิร์น อ่าฮะ อีกแป๊บหนึ่งโฆษณาใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้โห โฆษณายาวมากเหรอเจ๊โอ้ thank you ขอบคุณมาก ต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์นแบบนี้บ้านเรามี ไม่รู้ดอกอะไรสวยมาก ถ้าให้พี่ลินดาตั้งชื่อมันก็น่าจะเป็นพวงชมพู I love you I love you กรกอย <laughs> Please support my friend.
You can drop your link, my friend. Yeah. อ่าโฆษณาโคเยอะมากเลยใช่ไหมเนี่ยค่ะเจ๊เนี่ยก็ก็บอกให้เจ๊เขาไลฟ์เวลาเขาเดินไปห้างอ่ะ เจ๊ก็ไม่ยอมทำสิบนาทีก็ยังดี เจ๊หมวยเข้าไปหาแล้ว แต่เหมือนถูกปิดกั้นค่ะ อ้าวเหรอคะอ่าอาจารย์โดน เจ๊หมวยต้องไปดูหลังบ้าน เจ๊หมวยต้องไปดูหลังบ้านเผื่อ เผื่อเผื่อเผลอเจ๊ง่วงนอนแล้วไปกดล็อกไอ้ไปกดบล็อกอาจารย์หรือเปล่า วันนี้เจ๊ให้น้องต้นหอมไปดูหลังบ้านเลย เจ๊ให้น้องต้นหอมไปแก้เลย บางทีอาจจะง่วงนอนแล้วเจ๊มือไปโดน <coughs> อุ้ยขอโทษค่ะสำลัก ไอไอเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปถึงมุมนู้นเราก็ ตอนนี้ได้หกนาทีหกนาทีแล้ว ต้องพยายามหันออกคนหน่อย ตอนเช้าก็มีคนเดิน บางทีอาจจะเป็นไปได้อาจารย์ บางทีเออ ก็มีหน้ามีหน้าเข้าไปหาเจ๊หมวยไม่เห็นอาจารย์น่าจะ น่าจะเจ๊น่าจะเผลอไปโดนหรือว่าปิดกั้นอะไรสักอย่างหรือเปล่าอ่าอ่าฮะอ่ามาแล้ว <laughs> มาแล้วเจ๊หมวยมาแล้ว <laughs> อ่าฮะอ่าฮะทางสวยนี่ค่ะ ก็จะมีเช้าๆเขาก็จะขี่จักรยานกัน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงกันหน้าไปรษณีย์ได้สิบนาทีพอดีถึงไปรษณีย์อ่าฮะ โอ เอฟ ดับเบิลยู you can drop your link, my friend. อ่านกนกกินไส้เดือน โอ้ นี่ค่ะ ช่วงนี้ไส้เดือนมันจะออกเพราะว่าฝนตก นี่ค่ะ นกกินไส้เดือนค่ะ ไส้เดือนตัวใหญ่มากนั่นนั่นนั่นช่วงนี้ฝนตกไส้เดือนมันจะออก มันเป็นนกอะไรน่าจะเป็นนกเอี้ยงเนาะฮัลโหล ฮัลโหล how are you สองตัว สองตัว นกสองตัว เราไปกวนเขาเขาหนีเข้าไปแล้ว Thank you นะ Thank you everyone เนี่ยค่ะอ่าเดียวินกนี่ Hello, how are you? Thank you, thank you. Just ten minutes, my friend. Thank you so much. เดียวินกนี่น้องอ้อยสวัสดีค่ะ On the way, on the way to go to the bus.
Seven minutes ละเจ็ดเจ็ดนาทีละ I gonna end my live stream in the in the corner of the post. เอ๊ะบ้านสีเหลืองทาสีใหม่ New color. This building before is another color. Now they painting, new painting. <laughs> บ้านสีเหลืองสดใส อ่า ตรงนี้เขาน่าจะทำให้เข้ากับตรงนี้ อ่ะ อ่าฮะ วาริโอ วาริโอ thank you, thank you. Good morning, my friend. นี่ค่ะ ที่นี่การขี่จักรยานเป็นเรื่องปกติค่ะ อารมณ์ดีเพราะอะไร อารมณ์ดีเพราะว่าพี่ลินดาได้หยุดสามวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์ อ่าฮะ Thank you, thank you, dear Vinokni. Thank you, always support. Yes, thank you for always support. อ่านกบิน นกบินข้างบน พยายามไม่ให้มันสั่น ก็เดินช้าๆ นี่ค่ะ บ้านคนสวิส ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ น้องอ้อย อืม นี่ค่ะ เช้าเช้า In the morning is uh, morning time. Uh, the student go school, the people go work. เนี่ย bus bus น้องอ้อย น้องอ้อยดีขึ้นหรือยังคะ สู้ๆนะคะ น้องอ้อย สู้ๆนะคะ สู้ๆ อ่า ถึงแล้ว เดี๋ยวเราข้ามถนนไปตรงนู้นก็จะเป็นรถ นี่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ข้ามถนน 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 น้องแพรวา สวัสดีค่ะ ใกล้ลงแล้วค่ะ ใกล้ลงแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว <laughs> ขอบคุณมาก คุณยาย สวัสดีค่ะ รถพี่ลินดาก็อีกห้านาที In five minutes my bus coming. In five minutes เราก็จะจบกันตรงนี้นะคะ My bus in five minutes, but I gonna end my live stream. Here, my bus number two. My bus number two in five minutes.
นี่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วก็โอ้ได้ตั้งสิบสองนาที ได้สิบสองนาที <laughs> อือสิบสองนาทีสิบสองนาที อือหือโอ้สั่นสั่นอ่าฮะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้องอ้อย ขอบคุณมากค่ะ Bye bye everyone นะ Have a have a good day. Yeah, God bless you all. ค่ะพี่หนอดสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยว อีกสี่นาทีรถมาพี่ลินดาก็ลงก่อนอ่าฮะค่ะ ขอบคุณมาก Bye bye everyone. Have a good day. See you around. Bye bye.